วันนี้ได้มาจอดรถที่ ริมถนนนะคะ ยังหมอกยามเช้าเยอะแยะเลยที่อำเภอบ้านแพน ที่บ้านแพนนะ อำเภอเสนาค่ะ จังหวัดอยุธยานะคะ จอดรถเพื่อเดินเข้าไปดูซื้อของนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นตลาดนัดโรงงานอุตสาหกรรม ย่อยๆนะคะ เป็นตลาดย่อยๆนะคะ เดี๋ยวลงไปดูนะคะ เนี่ยดูข้างหลังนี่คะ หมอกเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็จอดรถกันตามข้างถนนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูว่าเป็นไง โอ้โห เห็นไหมคะ หมอกลงเช้านี้นะคะ หมอกหนามากเลยนะคะ ขับรถเนี่ยต้องระวังนะคะ เปิดไฟตัดหมอกเลยนะคะ เช้าๆเนี่ย อากาศเย็นมาก อันนี้แค่ที่อยุธยานะคะ เขตภาคกลาง ถ้าเกิดทางภาคเหนือนี่ก็คงจะหมอกหนากว่านี้ อันนี้ก็เดินเข้ามาบริเวณตลาดนัดนะคะ เป็นตลาดนัดโรงงานก็คือแถบนี้จะเป็นโรงงานเยอะ นะคะ แม่ค้าขายส่วนใหญ่เป็นรถเข็นเคลื่อนที่ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ มาจอดขายแต่แล้วก็ไปได้ง่ายๆนะคะ คือเป็นที่ว่างวางมี รถที่มาจอดนี่เป็นพวกรถมีล้อทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ว่างเนี่ยค่ะ ก็มาดูซื้อของฝากซื้ออะไรนิดหน่อยนะคะ ขายแบบกันเองมากค่ะ มีไม่กี่ร้านหรอกค่ะ ตลาดนัดโรงงานนะคะ ที่ บ้านแพนนะคะ ชมธรรมชาตินะคะ ยามเช้านะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ด้านหนึ่งเห็นไหมคะ หมอกลงหนามากเลย มองแทบจะมองไม่เห็นนะคะ ธรรมชาติยามเช้า สดชื่นมากเลยค่ะ เราเห็นแสงแดด แสงอาทิตย์นะคะ เริ่มขึ้นนะคะ จางๆนะคะ แสงแดดยามเช้านะคะ เห็นไหมคะ หมอกลงหนามาก งดงามมากจริงๆเลยค่ะ เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะคะ หมอกลง เห็นไหมคะ ดวงอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วค่ะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนานะคะ ที่อำเภอเสนา จังหวัดอยุธยาค่ะ ข้าวกำลังออกรวงนะคะ งดงามมาก เช้านี้หมอกลงหนาเลยนะคะ ตอน 6 โมงเช้ากว่าๆนะคะ สวยงามมากค่ะ ก็จะมีเสียงนกร้องนะคะ อยู่กับธรรมชาติเลยนะคะ ก็มีต้นกล้วยบ้างแซมนะคะ เป็นบ้านอยู่ข้างหน้านะคะ ทางเดินอยู่ในเดินทางเดินเล็กๆนะคะ ที่จะเข้ามาคันนานะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ เสียงนกร้อง เป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ เป็นอีกมุมหนึ่งของนาข้าวนะคะ ส่องอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นป่า วันนี้ใบไม้ร่วงแห้งเลยนะคะ เราก็มาชมธรรมชาติกันนะคะ อากาศดีมากค่ะ อากาศสดชื่นนะคะ อากาศบริสุทธิ์มากค่ะ มองดูทุ่งนากับสายหมอกนะคะ งดงามมากค่ะเพื่อนๆ นานๆจะได้มาชมธรรมชาติแบบนี้นะคะ สูดหายใจเข้าไปเต็มปอดนะคะ ร่มรื่นมากเลย